สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องนายจิมมี่คนมีเนื้อนะครับ วันนี้ก็ มีเมนู นะครับ พอดีนึกอยากทาน ผัดเผ็ดหมูป่านะครับ แต่วันนี้ใช้เป็น เนื้อหมูในส่วนที่เป็น ขานะครับ ขาหมูนะครับ เพราะว่าทาง พี่เขียงหมูเขาแนะนำมาว่า ถ้าเป็นเนื้อส่วนที่คล้ายกับหมูป่ามากที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อส่วนส่วนขาหมูนะครับ แล้วก็ ในในเซลล์เนื้อนะครับ มันก็จะมีเอ็นของหมู นะครับเอ็นเอ็นของขาหมูนะครับ มันก็จะทำให้เคี้ยวเวลาเคี้ยวกึดกึดกึดเหมือนเหมือนหมูป่ามากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูมาดู <coughs> วิธีการกันนะครับ ว่าทางครัวนายจิมมี่เนี่ยจะทำแบบไหนนะครับผัดเผ็ดเหมือน <coughs> กับที่เพื่อนๆได้ทำหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ ทางผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์หรือวัตถุดิบไว้ทางด้านหลังนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ เครื่องปรุงของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันข้างหลังนะครับ สำหรับ สำหรับวัตถุดิบของเรานะครับ ที่วันนี้ที่ได้เตรียมนะครับ ก็ก็จะเป็นเนี่ยครับเนื้อหมูส่วนที่ขานะครับ เห็นไหมครับ ส่วนหนังของเขาก็จะมีส่วนที่คล้ายกับ คล้ายกับหมูป่ามากที่สุดนะครับ เวลาเคี้ยวก็จะกึดกึดเนื้อของเขาก็ จะมี เอ็น นะครับแทรกอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะได้อรรถรสมากนะครับ คล้ายๆคล้ายๆหมูป่ามากที่สุดนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะใช้เป็นเนื้อส่วนพื้นท้องนะเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดจะให้ได้ รสชาติที่คล้ายมากที่สุดก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับหนังคล้ายๆกับหนังหมูมากหนังหมูป่ามากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหนังหมูป่าเองมันจะเหนียวนะครับ เนื้อก็ประมาณประมาณห้าขีดนะครับ อันนี้ก็เผื่อพรุ่งนี้เช้าไปเลยนะครับ พอดีผัดเผื่อตอนเช้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูเครื่องปรุงของเรานะครับ ก็จะมี กระชายซอย มีพริกไทยอ่อนนะครับ มีใบมะกรูดฉีก มีพริกชี้ฟ้า นะครับ ส่วนพริกแกงที่ผัดนะครับ ใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ แบบเผ็ดสะดุ้งเลยนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มะเขือกรอบนะครับ มะเขือเปราะนั่นแหละครับ เพราะว่าอันนี้เราจะใส่ช่วงท้ายๆเพื่อเราต้องการให้เขากรอบๆ อันนี้ก็ได้แช่ น้ำเกลือไว้แล้วนะครับ เพื่อให้เขากรอบๆ อันนี้ใส่พร้อมๆกับกุ้งใบกะเพรานะครับ ส่วนใบกะเพราวันนี้ก็จะใช้เป็น กลิ่นหอมจากทั้งดอกทั้งใบแล้วก็นี่จะมีใบโหระพาด้วย อันนี้จะเป็นแบบใบใหญ่นะครับ <coughs> เป็นแบบใบใหญ่ ซึ่งทั้งที่หน้าบ้านมีทั้งแบบใบใหญ่ใบเล็กนะครับ แล้วก็นี่ส่วนที่เติมแต่งนะครับ ก็จะมี ไอ้ส่วนน้ำมัน <coughs> รำข้าวเนี่ยเราจะใช้ขั้นตอนการผัดพริกให้หอมนะครับ แล้วก็นี่ น้ำมันหอย นะครับแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำปลาแต่งรสชาตินิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะไม่เน้น <coughs> เราก็จะลด <coughs> พยายามลดเค็มลดเค็มให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบน้ำขลุกขลิกนะครับก็จะมีน้ำเปล่าไว้เติม <coughs> นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็ ตอนนี้กระทะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไป <coughs> ดูขั้นตอนการ ปรุงทางด้านนู้นเลย นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เมนู ผัดเผ็ดหมูป่ามะเขือกรอบนะครับนี่ครับเป็นไงหน้าตาครับ เป็นไงฮะ อันนี้จะมีส่วนที่คล้ายคล้ายกับ เนื้อหมูป่ามากที่สุดนะครับส่วนที่ <coughs> เป็นขาหมูนะครับอย่างที่ เขียงหมูเขาแนะนำนะครับพี่ๆเขียงหมูเขาแนะนำนะครับเป็นไงครับเนี่ยมะเขือก็ยังกรอบอยู่นะครับ นะครับเคล็ดลับการ ช่วงที่เพื่อนๆหั่นนะครับก็หั่น วัตถุดิบอย่างอื่นนะครับก็ให้หั่นมะเขือแช่แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะครับก็คือใส่น้ำแล้วก็ตัก เกลือใส่นะครับ ก็อยู่ที่ปริมาณของของ <coughs> มะเขือที่เราใช้นะครับอันนี้ใช้ประมาณสี่ลูกนะครับ เป็นไงครับน่าทานไหมครับ อืมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บีเผื่อไว้สำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับในกระทะนู้นนะครับโอ้ร้อนมากนะครับพอดีบังเอิญว่า เออ <coughs> ช่วงที่ผัดเปิดพัดลมไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะทำให้ ฟุ้งไปนะครับก็ เช่นเคยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ถ้าเผื่อผม บังเอิญ <coughs> ถ้าเผื่อผม ช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆได้ในการทำกับข้าวนะครับหรือว่า เพื่อนๆที่กำลังอยากจะทำกับข้าวนะครับเพื่อนหญิงเพื่อนชายนะครับหรือไม่ว่าพ่อครัวหรือแม่ครัวนะครับถ้าเกิดช่วงที่อยากจะหัดทำนะครับก็ ก็เริ่มจาก เริ่มจากไม่อร่อยก่อนนะครับก็เหมือนกันนะครับผมบางครั้งบางเมนูนะครับทำสี่รอบห้ารอบรสชาติยังไม่เหมือนกันนะครับแต่ช่วงนี้ก็เริ่มนิ่งแล้วช่วงนี้ก็ จะ <coughs> ไม่ค่อยได้ชิมแล้ว เวลาเวลาที่ทำแต่ละเมนูนะครับก็จะใส่ตามที่ เหมือนว่าความเคยชินนะ <laughs> เหมือนว่าเรากะปริมาณได้นะครับว่านี่ใส่เท่าไรนี่ใส่เท่าไรนะครับเพื่อนๆก็ก็ลองนะครับ <coughs> ทดลองจากครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามเดี๋ยวมันก็ คุ้นเคยเดี๋ยวก็เก่งแล้วก็รสชาตินิ่งเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ <coughs> ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเพื่อนเห็นในเพจนี้นะครับเพจนายจิมมี่คนมีเนื้อนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีโอ้ ขอปัดเงินนิดนึงนะครับมันจะมี คำว่า ติดตามอยู่นะครับก็เพื่อนๆก็กดติดตามลง ไว้นะครับแล้วก็ <coughs> พอเวลาที่ผมปล่อยคลิปแต่ละคลิปออกมานะครับมีเมนูใหม่ๆออกมาผมก็จะ พอผมอัปโหลดไปปุ๊บเพื่อนๆก็จะได้เห็นเป็นลำดับแรกๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันนะครับฝากหรือว่าถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์มากกว่านั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆในกลุ่มเฟซ ในกลุ่มไลน์เราดูนะครับยังไงก็วันนี้มามาทานข้าวมื้อเย็นด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ